แผ่นโปสเตอร์หนัง James Bond นะคะภาค Goldfinger เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไปจนถึงเสื้อผ้ารองเท้านาฬิการุ่นต่างๆนะคะที่สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เคยสวมใส่ในภาพยนตร์ค่ะ ถูกนำมาจัดแสดงนะคะในงานนิทรรศการที่จัดขึ้นเพื่อร่วมฉลองนะคะให้กับเส้นทางกว่า หกสิบ ปีบนจอหนึ่งบนจอเงินค่ะของหนังสายลับในตำนาน James Bond นะคะจัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วค่ะ งานนี้นะคะทางบริษัทผู้ผลิตหนังอย่าง Eon Production ก็ได้รวบรวมนำสิ่งของต่างๆนะคะที่อยู่ในแฟรนไชส์หนังสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตลอด หกสิบ กว่าปีมาจัดแสดงให้ได้ชมกันด้วย แล้วก็ยังมีหุ่นขี้ผึ้งของชอนคอนเนลลี่นะคะโอ้สมัยหนุ่มๆเลยค่ะรับบท James Bond มาโชว์กันนะคะรวมถึงสิ่งของหาชมยากค่ะอย่างรางวัลออสการ์ตัวแรกเลยนะคะของหนังเรื่องนี้ที่มาจากภาค Goldfinger นั่นเองใน สาขาตัดต่อเสียงยอดเยี่ยม
But we have mechanics that look after the vehicles and keep them
ก็จัดแสดงกันด้วยค่ะ
running and in good order, and they have the transportation to
แม็กซิมอนส์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายเอกสารของ Eon Production ค่ะเล่าให้ฟังนะคะ
move the full-size vehicles around,
ว่ากว่าจะเก็บสิ่งของต่างๆจากหนัง
and the crashed helicopters and the crashed tube trains and things like
James Bond ได้เนี่ยแต่ละ ชิ้นไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะ ว่า prop ต่างๆส่วนมากเนี่ยจะถูกขายนะคะหลังจากที่ภาพยนตร์เนี่ยถ่ายทำเสร็จค่ะทำให้ต้องออกตามหาหรือว่ามีการประมูลกลับมาเพื่อเก็บรักษากันไว้นะคะซิมอนส์ยังบอกด้วยแหละค่ะว่าเดิมทีการเก็บสะสมของที่ระลึกจากภาพยนตร์ก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ค่ะจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่คนยุค Baby Boomers เติบโตขึ้นนะคะและก็มองหาสิ่งที่เป็นเหมือนความทรงจำในวัยเด็กค่ะก็เลยทำให้สิ่งของจากภาพยนตร์กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับพวกเขานะคะนิทรรศการฉลอง หกสิบ ปีหนัง James Bond จะเปิดให้ชมกันจนถึงนี่แหละค่ะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ